นวนิยายรักนิยายวาย ทวิภพ มิติรักทะลุหัวใจ ตอนที่สิบสี่ หมอกุลเจ้าขา อีฉันเอาผลไม้มาฝากจ้า โหยป้า เยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอครับ ทำยังไงจะกินหมดครับเนี่ย ท่านหมอกินไม่หมดก็แบ่งบ่าวในเรือนกินก็ได้นะเจ้าคะ ขอบคุณนะครับป้า สายเปย์นะครับเนี่ย สสสายเปย์คืออะไรหรือเจ้าคะ สายเปย์ก็คือป้าสวยแล้วก็มีน้ำใจยังไงล่ะครับ อ๋อเจ้าค่ะ <laughs> กุลยิ้มให้กับป้าคนหนึ่ง หลังจากที่เจ้าตัวมีอาการหน้ามืดตามัวบ่อยๆ คุณป้าน่าจะมีอาการความดันโลหิตสูงแน่ๆ กุลเลยแนะนำการกินอาหาร การพักผ่อน แล้วก็ให้ยาสมุนไพรไทยไปทานเล็กน้อย คุณป้าก็เลยอาการดีขึ้น รอยยิ้มที่สดใสของกุลทำให้เขาเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ผู้คนต่างรักใคร่และพูดถึงจนหนาหูมาก ทุกคนต่างเข้าใจไปว่ากุลเป็นบุตรชายของสามีคุณหญิงแม้นต่างมารดานั่นเอง บางก็ว่าเป็นหลานชาย บางก็ว่าเป็นบุตรบุญธรรม คำตอบที่ถูกต้องที่สุดอยู่ที่ตัวกุลนั่นเอง ร่างบางเดินขึ้นมาบนเรือน ก็พบคุณหญิงแม้นกำลังพูดคุยกับเทพบดินทร์อยู่ กุลจะเดินผ่านไป หากแต่ชายหนุ่มเอ่ยปากเรียกซะก่อน ท่านขุนมีอะไรหรือขอรับ ยายจึงเรียกข้าห่างเหินยิ่งนัก คุณเทพมีอะไรหรือขอรับ เทพบดินทร์ได้ยินก็ยิ้มหวาน จ้องมองใบหน้าใสๆที่เริ่มปรับเนื้อปรับตัวได้เยอะมากแล้ว ข้าจะพาเจ้าไปงานแต่งของแม่หญิงชบาในวันพรุ่งนี้เช้า งานแต่งเหรอครับ แม่หญิงชบาออกเรือนเหรอครับ คุณหญิงแม้นตีไปที่น่องของกุลเบาๆ เสียงดังจริงหนา ลูกชายคนเล็กของข้า กระผมขอโทษครับ แม่จะพากุลไปด้วย มีคนอยากรู้จักกุลอยู่มากโข ผลจากการที่ตัวของอเจ้า รักษาคนหายเจ็บหายป่วยมามากมาย ผมเองก็อยากไปขอรับคุณแม่ กุลจับไปที่แขนของคุณหญิงแม้นและเขย่าไปมา ทำตาใสๆ ตาแป๋ว ออดอ้อน ทำให้คุณหญิงแม้นที่รักกุลจนหมดใจ อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ มือของเธอลูบไปที่ศีรษะ เจ้านี่ช่างประจบเหลือเกิน ก็ผมรักคุณหญิงแม่นี่ขอรับ กุลกอดไปที่ตัวของคุณหญิงแม้นก่อนจะนอนหนุนตัก แล้วแวบหนึ่งภาพเก่าๆก็ผุดขึ้นมา น้ำตาใสๆไหลลงมาอาบแก้ม เจ้าร้องไห้หรือ ข้าไม่เห็นเจ้าร้องไห้มานานแล้วหนา ยิ่งเทพบดินทร์พูดกุลก็ยิ่งแต่น้ำตาไหลออกมามากยิ่งขึ้น คุณหญิงแม้นเอามือป้องปากบอกให้เทพบดินทร์เงียบ หิวไหมลูก ไม่ขอรับ เหนื่อยหรือไม่ วันนี้ข้าเห็นคนไม่ค่อยมาเรียกหาเท่าไหร่ ไม่เหนื่อยขอรับ เจ้าอยู่ภพนู้น คงไม่เคยเห็นงานแต่งของคนแบบยุคนี้ เล่าให้แม่ฟังเถิดหนาว่าคนยุคนู้นเขาเป็นยังไง เขาแต่งงานกันยังไง ขอรับ กุลเล่าน้ำเสียงสะอื้นก่อนจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนสีหน้าแจ่มใสกลับคืนมาเช่นเดิม แบบนั้นเลยหรือ ใช่ครับคนหนุ่มสาวยุคนู้นหลากหลายมากขอรับ คุณหญิงแม้นพยักหน้าแม้จะตกใจกับสิ่งที่ได้ยินก็ตามแต่ก็ยังพอเข้าใจได้ พ่อเทพชวนน้องไปงานแต่งของแม่หญิงชบามีเสื้อผ้าให้น้องใส่แล้วหรือ มีแล้วขอรับ เสื้อสมัยที่ลูกวัยกำลังแตกหนุ่มขอรับ แล้วได้ลองใส่ดูแล้วหรือยัง ลูกยังไม่ได้ให้กุลลองใส่เลยขอรับ กุลไปลองชุดกับพี่เขาสิลูก ขอรับ นางจิกไปดูซิเผื่อชุดไม่พอดีตัวจะได้เอามาเย็บให้เรียบร้อย เจ้าค่ะคุณหญิงเดี๋ยวจิกจัดการเองเจ้าค่ะ ร่างบางเดินตามเทพดินก่อนจะวิ่งลัดไปข้างหน้าแล้วยกมือปิดกั้นทางเอาไว้ คุณเทพครับ ชุดของข้าสีอะไรครับ เดี๋ยวไปถึงเจ้าก็จะรู้เอง เทพดินขยิบตาให้กุล ทำเอากุลนั้นตกใจการขยิบตาแบบนี้เทพดินไปเรียนรู้มาจากไหนนะ เอ๊ะ หรือว่าจะเรียนรู้มาจากเรา ป้าจิกไปงานแต่งด้วยใช่ไหมครับ ไปสิเจ้าคะงานสนุกมากเลยนะเจ้าคะ โห น่าตื่นเต้นจังเลยครับ จิกยิ้มกว้างจนเห็นฟันสีดำเมื่อมจากการกินหมาก ในยามที่กุลนั้นขยับตัวเข้ามาใกล้ๆกลิ่นกายของกุลจะหอมละมุนมาก มีเป็นผลจากการที่คิดดีทำดีจิตใจดีเลยไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ หมอกุลตัวหอมจังเลยเจ้าค่ะ เนื้อหอมนะครับ ไหนไหนไหนคุณเทพดมดูสิผมตัวหอมจริงไหม กุลยกมือให้เทพดินดมทำเอาจิกที่นั่งอยู่อายหน้าแดงม้วนไปม้วนมา เป็นอะไรหรือจิก บ่าวเป็นอะไรก็ไม่รู้เจ้าค่ะอยู่ๆบ่าวก็รู้สึกเขินอายยังไงก็ไม่รู้ อาการแบบนี้เขาเรียกว่าฟินครับ ฟิน ฟินคืออะไรเจ้าคะ นางจิกถามขึ้นมาด้วยความใคร่อยากรู้พอแล้วจิกพอพอพอ เจ้ารอกรงนี้เดี๋ยวข้าพาหมอไปลองเสื้อ เจ้าค่ะ เทพดินเดินเข้ามาในห้องด้านในอีกที ก่อนจะเอื้อมมือไปจับที่ตัวของกุล เจ้ายืนนิ่งๆสินะ คุณเทพจะทำอะไรครับ ข้าจะถอดเสื้อให้เจ้า จะถอดทำไมล่ะครับ ใส่ทับไปเลย แค่ลองเฉยๆ กุลขยับตัวออกมาในขณะที่เทพดินหายใจฟึดฟัด ตัวนี้ใช่ไหมครับ ชายหนุ่มพยักหน้าในขณะที่กุลหยิบเข้ามา แค่ไม่แน่นเกินไปก็โอเคแล้ว กุลไม่ซีเรียสหรอก พอดีตัวเลยขอรับ กุลยิ้มอย่างพอใจ ในขณะที่เทพดินนั้นเดินออกไปจากมุมนี้ของห้องทันที ด้วยสีหน้าหงุดหงิดเล็กน้อย ทำเอากุลหน้าเสียไปเลย ทำไมเขาถึงสีหน้าแบบนั้นนะ ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงหน้าประตู ซึ่งนางจิกนั่งรออยู่แล้ว เสื้อพอดีตัว เจ้าไปหาคุณแม่ได้แล้วนะ เจ้าค่ะท่านขุน นางจิกพูดขึ้นพร้อมกับชะเง้อหน้าเข้าไปข้างใน เสื้อพอดีตัว เจ้าไม่ต้องอยากรู้ เดี๋ยวก็เห็น ไปหาคุณแม่ได้แล้ว เจ้าค่ะท่านขุน ว่าแต่หมอกุลไม่ไปด้วยหรือเจ้าคะ หมอกุลเขาเพลียอยากนอนพักผ่อน เจ้าไปบอกบ่าว อย่ามาเดินเพ่นพ่านแถวนี้ หมอเขาจะนอน เจ้าค่ะท่านขุน ทันทีที่นางจิกเดินออกไป เทพดินก็ปิดประตูห้องทันที ก่อนจะเดินเข้ามาหากุลที่ทำหน้างง ไม่เข้าใจว่าตนเองนั้นทำอะไรผิดไป เทพดินถึงได้ทำหน้านิ่งแบบนี้ คุณเทพเป็นอะไรหรือขอรับ เจ้าใหญ่ใจดำกับข้ายิ่งนัก ผมใจดำ ใจดำตรงไหนครับ ตั้งแต่สร้างเรือนรักษาคนไข้ เจ้าก็ไม่ใยดีข้าเลย หลายคืนแล้วหนา ที่เจ้าทิ้งตัวนอน เจ้าก็หลับทันที ไม่สนใจข้าเลยแม้แต่น้อย กุลทำหน้าตกใจ นี่เทพดินหาว่าเราไม่ยอมให้เขาทำการบ้านเหรอนี่ ก็คนมันเหนื่อยนี่นา ตัวเขาเองก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกัน คุมบ่าวพร้อมกับลงไม้ลงมือเองซะด้วย ใครจะคิดว่าเขายังมีแรงเหลือเฟือขนาดนี้ สนใจสิครับ ไหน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  ทำหน้างอนไปได้ กุลเดินเข้ามา เอาสองมือจับไปที่แก้มของชายหนุ่มบี้ไปมา จนหน้าของเทพดินนั้นปากจู จมูกย่น เจ้าหมางเมินข้า หมางเมินอะไรล่ะครับ ถ้าหมางเมินจะง้อแบบนี้หรอ เทพดินหน้านิ่ง ไม่ยิ้มแม้แต่นิดเดียว แหม ทำเป็นหน้านิ่งด้วย ท่าทางจะงอนจริงๆแฮะ ทำยังไงน้าถึงจะหายงอน กุลพูดเบาๆ แล้วก็อมยิ้ม คงมีอย่างเดียวแหละ เขาต้องการอะไรก็คงต้องจัดให้เขาสินะ คุณเทพ คืนนี้ได้ไหมขอรับ เทพดินไม่พูดเอาแต่นั่งนิ่ง กุลจึงโน้มใบหน้าเข้าไป และหอมไปที่แก้มของชายหนุ่มซ้ายและขวา เทพดินก็ยังนั่งนิ่งเช่นเดิม โอ้ยคุณเทพ งอนหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย กุลผลักไปที่ตัวของเทพดินให้นอนลงไปทันที สงสัยคงต้องรับบทเป็นหมอนวดให้แล้วกระมัง เจ้าจะทำอะไรข้า ร่างแข็งแรงพลิกตัวตะแคงหน้าหนีทันที คุณเทพ ทำไมงอนเก่งจังเลยครับเนี่ย ข้าน้อยใจเจ้า เจ้าไม่เหลียวแลข้า ร่างบางของคุณทิ้งตัวนอนลงไป สองมือกอดไปที่ตัวของเขา หน้านวลนวลก็นวลเนียซุกไซไปตามตัวของเขาเช่นกัน แต่เทพดินก็ยังแน่นิ่งเช่นเดิม ถึงจะไม่ได้ทำอย่างนั้น แต่ผมก็รักคุณเทพคนเดียวนะครับ กุลจับตัวของเทพดินเพื่อคุยกันให้เข้าใจ เวลาผมไม่ยอม หรือว่าผมหลับไปแล้ว คุณเทพสะกิดบอกก็ได้นะครับ ความจริงผมเองก็ยังไม่นอนหรอก กุลพูดพร้อมกับแกะกระดุมเสื้อของเขาออกไปเรื่อยๆ สองตาของเทพดินนั้นจ้องมองหน้าของกุล ที่ก้มลงมองตำแหน่งของกระดุมเสื้อของเขา คุณเทพเองก็นอนนิ่ง ผมเองก็คิดว่าคุณเทพต้องเหนื่อยแน่เลย ก็เลยต่างคนต่างนอนไป เทพดินฟังคำประโยคนี้ไม่เข้าใจนัก ข้าเหนื่อยอย่างนั้นหรือ ถ้าผมนอน ทำไมคุณเทพไม่ปลุกล่ะครับ เจ้าจะให้ข้าปลุกเจ้าหรือ เทพดินทำหน้างงมากกว่าเดิมอีก เจ้าพูดอะไรหรือ ข้าไม่เข้าใจความ ช่างเถอะครับ เจ้าพูดภาษายุคของเจ้า ภาษาของเจ้าที่พบนู้น ช่างรวดเร็วปานม้าศึก เทพดินนั้นยิ้มออกมา การได้แกล้งกุลให้โมโหเล่นแบบนี้ ก็น่ารักไปอีกแบบ คุณเทพแอบยิ้มใช่ไหมครับ เป็นใครก็ต้องยิ้มแหละนะ เมียสุดที่รักทำเยี่ยงนี้ให้ ร้ายนักนะครับ คอยดูนะ ถึงข้าจะร้าย แต่ข้าก็รัก นั่นไง หยอดอีกแล้ว กุลหอมไปที่แก้มของชายหนุ่ม กุลยิ้ม เทพดินเองก็ยิ้ม สองหนุ่มจ้องมองตากันอย่างมีความหมาย หยอกเย้ากันไป ไม่สนใจว่าจะมีใครได้ยินหรือไม่ ความรักมักเสียงดังเสมอ แค่มีเราสองคนที่เข้าใจกันก็พอ ยิ่งคุณหญิงแม้นเข้าใจแล้วด้วย ยิ่งแต่มีความสุข สบายใจมากยิ่งขึ้น คุณเทพ พอแล้ว ไหนเจ้าว่าจะตามใจข้า พอแล้วครับ เดี๋ยวคนก็สงสัยกันว่าทำไมปิดประตูห้อง เสียงหัวเราะหยอกล้อยังคงดังไปเรื่อยๆ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดสักนิด เรื่องราวความรักของกุลและเทพบดินทร์นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามได้ในทวิภพ มิติรักทะลุหัวใจนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนวนิยาย จากช่องบ้านนิยายวาย ขอบคุณครับ